4 สัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณเนี่ยกินน้ำตาลมากเกินไปแล้วนะ มาฟังกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 ถ้าเกิดว่าคุณกินแป้งและน้ำตาลมากจนเกินไป จะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า sugar crash เวลาเรากินน้ำตาลเข้าไปเนี่ยค่ะร่างกายของเราจะพยายามหลั่งอินซูลินเพื่อที่จะเอาน้ำตาลไปใช้ แต่พอกินเยอะนะคะ การพุ่งชูดของน้ำตาลมันสูงมาก อินซูลินก็ต้องหลั่งออกมาเยอะมากนะคะ แล้วเอาไปใช้ปุ๊บน้ำตาลตกปั๊บ นี่แหละค่ะ คือสภาวะที่เรียกว่า sugar crash คุณก็เลยอยากที่จะบริโภคของหวานเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณติดหวานแล้วนะ คือคุณเนี่ยอยากกินของหวานบ่อยขึ้น เพราะการกินน้ำตาลเนี่ยจะทำให้สมองของเราเนี่ยหลั่งสารโดปามีนออกมา เป็นสารกลุ่ม neurotransmitter หรือว่าสารสื่อประสาท ซึ่งสารกลุ่มนี้จะโดนหลั่งออกมาเมื่อคุณเนี่ยได้รับการยินยอ ได้รับรางวัล หรือมีแรงจูงใจที่ดี เพราะฉะนั้นการกินน้ำตาลมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดี และคุณก็อยากจะทานน้ำตาลเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณเนี่ยเริ่มติดน้ำตาลและกินน้ำตาลมากเกินไปแล้วนะคะ ข้อที่ 3 คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง กินน้ำตาลก็มาจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Advanced Glycation End Product หรือ process แห่งการแก่เสื่อมชราภาพของเซลล์ผิว ไม่ใช่แค่เซลล์ผิวนะคะ หลอดเลือดด้วยเช่นกัน ที่สำคัญน้ำตาลเนี่ยจะกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอนโดรเจน ฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยจะไปกระตุ้น sebaceous gland หรือว่าต่อมไขมันให้มีการผลิตไขมันขึ้นมาค่ะ ไขมันเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยติดเชื้อสิว เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมการกินน้ำตาลทำให้คุณเนี่ยเป็นสิว ข้อที่ 4 ค่ะ ถ้าคุณกินหวานมากคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมน เมื่อเรากินน้ำตาลก็มามากจนเกินไปจะก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย เกิดความเครียดในร่างกาย ร่างกายของเราเนี่ยจะมีการหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่ง เพื่อออกมาจัดการความเครียดนั่นก็คือคอร์ติซอลฮอร์โมนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการหลั่งออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้า และคอร์ติซอลฮอร์โมนจะไปกระตุ้น melanocyte cell เซลล์ที่ผลิตเมลานิน เมลานินคือเม็ดสีผิวที่คล้ำเข้มที่สาวๆเนี่ยไม่ชอบกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมกินน้ำตาลติดหวานแล้วถึงหน้าดำคล้ำเครียด เพราะคุณเนี่ยกำลังเร่งผลิตเมลานินที่ผิวของคุณอยู่ค่ะ อย่างที่ฝ้ายบอกตลอดนะคะว่าน้ำตาลคือยาพิษ และนี่คือ 4 สัญญาณ ใครเป็นข้อไหนบ้าง ลองเม้นต์กันมาดูหน่อยค่ะ และยังมีปัญหาสุขภาพอีกมากมายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยติดน้ำตาล ไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ CVD NCD และจะมีปัญหาสุขภาพอีกมากมายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยติดน้ำตาล เพราะฉะนั้นเนี่ยลดละเลิกค่ะ ถ้าคุณชอบข้อมูลในการดูแลสุขภาพดีๆ แบบนี้ก็สามารถกดติดตาม CEO Factory Thailand กันเอาไว้ได้เลยนะคะ กับฝ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร Certify จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ จะมีข้อมูลดีๆ แบบนี้มาพูดคุยให้คุณได้ฟังกันเรื่อยๆค่ะ